สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ พิงพาทุกคนมาอยู่กันที่บริษัท Better Syndicate จำกัดค่ะ ได้ยินมาว่าสินค้าในกลุ่มของ VUNIQUE นะคะ มีผลิตภัณฑ์ Distilled Water หรือน้ำกลั่นบริสุทธิ์ด้วย หน้าตาสินค้าและรายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูพร้อมๆกับพิงเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะ พิงก็พาทุกคนมาอยู่กับน้าหนึ่งค่ะ ฝ่ายเทคนิคบริษัท Better Syndicate จำกัดค่ะน้าหนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้ยินมาว่าตัวผลิตภัณฑ์ของ VUNIQUE อะค่ะ ตอนนี้มีสินค้าใหม่เข้ามาด้วย ซึ่งเป็นตัว Distilled Water ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นอกจากชุดทดสอบคุณภาพน้ำ น้ำยาสตอเรจก็จะมีน้ำกลั่นแท้บริสุทธิ์ Distilled Water เนี่ยครับที่มีค่า conduct ที่ต่ำแล้วก็ไม่มีสิ่งเจือปนในน้ำเลย
อืมแล้วตัว Distilled Water นี่มีกี่ชนิดคะ แล้วแต่ละชนิดนี่ใช้ยังไงบ้าง
ของบริษัท Better Syndicate จำกัดนะครับ ก็จะมีแพ็กเกจจิ้งสองแบบ คือ ห้าจุดห้า ลิตร จะบรรจุ สอง ขวดใน หนึ่ง แพ็ค ลักษณะงานที่ใช้ก็จะเป็นพวกงานวิเคราะห์วิจัยห้องแลบ งานควบคุมคุณภาพ งานชุบโลหะไวคัส แล้วก็อุตสาหกรรมอาหารกระป๋อง ส่วนที่เป็น สอง ลิตรเนี่ยจะบรรจุ หก ขวดใน หนึ่ง แพ็ค ก็จะใช้กับงานเตรียมอาหารเลี้ยงเชื้อครับ
อืมเรียกได้ว่าใช้งานได้ครอบคลุมมากเลยนะคะ แต่พี่ยังมีอีกหนึ่งคำถามค่ะ ว่าตัว Distilled Water ของ VUNIQUE เนี่ยค่ะ กับของแบบทั่วไปมันแตกต่างกันยังไงอะคะ
จุดเด่นและความแตกต่างของ Distilled Water ของ Better นะครับ ก็จะเป็นข้อหนึ่งคือค่า conductivity หรือสิ่งเจือปนในน้ำเนี่ยจะต่ำมาก เนื่องจากเรามีการพัฒนาแล้วก็วิจัยจากผู้เชี่ยวชาญอยู่สม่ำเสมอครับ แล้วก็ข้อสองเนี่ยจะเป็นเรื่องของการแพคเกจจิ้งที่ดี ปราศจากสิ่งเจือปนจากการเก็บสินค้าแล้วก็การเคลื่อนย้ายสินค้าครับ
วันนี้นี่ได้ข้อมูลเยอะมากเลยนะคะ ต้องขอบคุณน้าหนึ่งมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะในแบรนด์ VUNIQUE ของบริษัท Better Syndicate จำกัดค่ะ ซึ่งมีประสบการณ์การทำงานมากว่า ยี่สิบ ปี ถ้าหากใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ